ความโดดเด่นอย่างหนึ่งของ All-New Ford Ranger Generation ใหม่ ก็คือดีไซน์ภายนอก ที่จะบอกว่าเป็นจุดขายหลักของรถกระบะรุ่นนี้ก็ไม่ผิด เพราะนอกจากความสดใหม่ในตลาดแล้ว ความมีเอกลักษณ์ในแบบฉบับของรถกระบะ Ford ที่ดูแข็งแกร่ง บึกบึน ยังเป็นจุดเด่นสำคัญ และที่ผ่านมาดูเหมือนว่า Ford พยายามนำเสนอ All-New Ranger ที่มาพร้อมภาษาการออกแบบใหม่ล่าสุด ด้วยการเน้นไปที่ สาม รุ่นย่อย คือ Wildtrak Sport และ เอ็กซ์ แอล ที ที่มากับด้านหน้าแบบใหม่ โดยเฉพาะไฟหน้าและไฟ Daytime Running Light รูปตัว C ที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญของรถรุ่นนี้ไปแล้วก็ว่าได้ แต่สำหรับรุ่นเริ่มต้นและรุ่นใกล้เคียงอย่าง XL และ XLs มุมมองของกลุ่มลูกค้าอาจจะเปลี่ยนไปจากเดิม ที่แม้ว่าจะมีการเปิดเผยเห็นดีไซน์และข้อมูลทางเทคนิคบางส่วนไปแล้วก็ตาม อย่างกรณีล่าสุดที่มีการจับภาพ Ranger รุ่นย่อยต่างๆ ในเมืองไทยเมื่อเร็วๆนี้ พบว่าในจำนวนนั้นมี Ranger รุ่นล่างที่มาพร้อมดีไซน์ด้านหน้า ซึ่งแตกต่างออกไปจาก Ranger โฉมใหม่ที่เรามักจะได้เห็นกัน นั่นทำให้เกิดกระแสตอบรับไปในหลายทิศทาง ในจำนวนนั้นอาจจะไม่รู้สึกประทับใจกับดีไซน์ของ Ranger รุ่น XL และ XLs ซึ่งมาพร้อมดีไซน์ไฟหน้าที่แตกต่างออกไปจากที่เรามักจะได้พบเห็นกันมาก่อน โดยเฉพาะการที่ไม่มีไฟ Daytime รูปตัว C ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของ Ranger โฉมใหม่ นั่นน่าจะทำให้มีผลกับยอดขายโดยรวมกับ line-up ของ Ranger พอสมควร เพราะยอดขายรุ่นที่ต่ำลงมา ถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงในระดับหนึ่ง เพราะเมืองไทยเองยังเน้นรถกระบะเพื่อการใช้งานเป็นหลัก ในขณะที่ตลาดอื่นอย่างออสเตรเลีย รุ่น โฟร์ บาย โฟร์ จะเป็นรุ่นที่มียอดขายสูงกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาด นั่นทำให้ยอดขายของ All-New Ranger ในแดนจิงโจ้น่าจะพุ่งทะยานขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งได้ไม่ยาก แตกต่างจากตลาดเมืองไทยที่ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่า ยอดขายจะออกมาปัง เหมือนที่หลายคนเคยคาดการเอาไว้หรือไม่ เมื่อ Ranger รุ่นนี้มีดีไซน์ด้านหน้าสองแบบหลักๆ ที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละรุ่นย่อย อย่างไรก็ตาม แม้ว่าดีไซน์ของ Ranger รุ่น XL และ XLs อาจจะไม่ตอบโจทย์ของคนที่กำลังสนใจ Ranger บางกลุ่ม แต่ด้วยความสดใหม่และเทคโนโลยีต่างๆที่ให้มา น่าจะช่วยดึงดูดกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ไว้ได้ แม้ว่าในเมืองไทยเองยังไม่มีข้อมูลในเรื่องรุ่นย่อยที่จะทำตลาด ซึ่งในต่างประเทศ Ranger XL และ Ranger XLs โฉมใหม่ จะมีความแตกต่างออกไปจากรุ่นอื่นๆดังนี้ เริ่มจากรุ่น XL ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นของ All-New Ranger Generation ล่าสุด จะมาพร้อมอุปกรณ์สำคัญดังนี้ แผงกระจังหน้าสีดำ ไฟหน้าฮาโลเจน และไฟ Daytime ฮาโลเจน ไฟท้าย แอล อี ดี ล้อเหล็กขนาด สิบหก นิ้ว ห้องโดยสารภายในโทนสีดำ จอแสดงผลดิจิตอลระบบ Infotainment แบบสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว จอแสดงผลการขับขี่ดิจิตอลขนาด แปดจุดศูนย์ นิ้ว ตะขอเกี่ยวด้านหน้า หนึ่ง จุด ไม้บรรทัดขนาด หนึ่ง เมตร แบบฝังด้านในฝาท้ายกระบะ มีออปชั่นเป็นเครื่องยนต์ดีเซลไบเทอร์โบ ความจุ สองจุดศูนย์ ลิตร ส่วน Ford Ranger รุ่น XLs มีอุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามาจากรุ่น XL หรือแตกต่างออกไปดังนี้ ไฟตัดหมอกหน้า ล้อลอยสีเงิน Dark Sparkle Silver ขนาด สิบหก นิ้ว เบาะนั่งหุ้มหนังสำหรับรุ่น XLs โดยเฉพาะ เครื่องยนต์ดีเซลไบเทอร์โบ ความจุ สองจุดศูนย์ ลิตร เป็นมาตรฐาน สำหรับในเมืองไทยต้องรอยืนยันอีกครั้งว่าจะมีรุ่นย่อยใดที่จะทำตลาดบ้าง ซึ่งสองรุ่นดังกล่าวมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการทำตลาดที่นี่ ซึ่งแม้ว่าด้านหน้าอาจจะไปไม่สุดเหมือนรุ่นบนอย่าง Wildtrak Sport หรือ XLT แต่ด้วยความสดใหม่ ฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่เหนือกว่ารุ่นอื่นๆในตลาด น่าจะทำให้ Ford ทำยอดขายจากทั้งสองรุ่นได้ในระดับที่น่าพอใจ ซึ่งอาจจะมีลูกค้านำไปปรับแต่งโฉม ด้วยการนำไปติดตั้งไฟ Daytime แอล อี ดี รูปตัว C กันเองในภายหลัง พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ